สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เชลซีนะครับ เตรียมที่จะแต่งตั้งแกรมพอตเตอร์เป็นกุนซือคนใหม่นะครับ แล้วก็มาสรุปทุกดราม่าที่ทำไมโทมัสทูเคิลถึงโดนปลดจากการเป็นกุนซือเชลซีนะครับ ก็ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจากนี่เลยครับ Singha world of Football สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่อง Peter Boat แล้วก็ของสโมสรเชลซี ฝากไปกดไลค์แฟนเพจกันได้นะครับ มีคอนเทนต์มาฝากเพียบไม่ว่าจะเป็นบอลไทยหรือว่าบอลนอก ฝาก Singha world of Football ด้วยนะครับขอบคุณ Suzuki Swift Power Your Up นะครับ Sport Eco Car เต็มพลังเครื่องยนต์หัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Heartect เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ ตอกย้ำความนิยมครับ ด้วยยอดขายในไทยกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คัน ไปทดสอบด้วยตัวคุณเองที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศนะครับ ขอบคุณคอลล่าแอคนะครับ วิตามินลดสิวสูตรแพทย์ช่วยจัดการปัญหาสิวจากภายใน ไม่ว่าจะเป็นสิวฮอร์โมน สิวอุดตัน ผิวหน้ามัน สิวอักเสบช่วยได้หมดเลย ตัวนี้เม็ดเดียวลดสิวได้ทั้งตัว ปลอดภัยมีอย.มีฮาลาลด้วยนะครับ สนใจสั่งซื้อ สแกน คิว อาร์ Code ด้านบน หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับ บอกว่ามาจากช่องของ Peter Boat มีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้ด้วย แล้วก็ขอบคุณยาแก้ไอตาขันตีกับสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อน ขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย อยู่กับช่อง Peter Boat เข้าสู่ปีที่สี่แล้วใช้ดีจริงถึงบอกต่อฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวกันนะครับ ก็เป็นวันที่หลายคนอาจจะรู้สึกเศร้า <laughs> นะครับ ผมเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ก็มาสรุปแบบละเอียดยิบกันเลยดีกว่า เกี่ยวกับสาเหตุที่ทำให้โทมัสทูเคิลโดนปลดนะครับ หลังจากที่อ่านของทั้งแมตต์ลอแล้วก็ของฟาบริซิโอโรมาโนเนี่ย ก็จะเห็นว่า เฮ้ย มันมีดราม่าเกิดขึ้นจริงๆนะครับ มันเป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจริงๆ แล้วก็มากกว่าแค่ผลการแข่งขันด้วยนะครับ เอาของแมตต์ลอก่อนจริงๆ เมื่อวานผมแปลคร่าวๆให้ฟังในสตรีมไปแล้ว แต่ว่าวันนี้ละเอียดยิบนะครับ แมตต์ลอรายงานหลายเหตุผลครับที่ทำให้โทมัสทูเคิลโดนปลดนะครับ ปีเตอร์โบ๊ทแยกมาให้ ห้า ข้อโดยแมตต์ลอ ข้อแรกนะครับ เขาบอกว่าแรกเริ่มเนี่ยกลุ่มเจ้าของใหม่ทั้งท็อตโบลี่ทั้งเบแดกเอ็กบาลี่เนี่ยเชื่อมั่นในตัวโทมัสทูเคิลมากๆ แล้วก็ให้สิทธิ์ในการเลือกนักเตะเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พอร่วมงานกันจริงๆคุยกันทุกวันเนี่ยความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีนะครับ ซึ่งมุมของทูเคิลอยากทำงานแบบแยกตัวมากกว่า อยากโฟกัสแค่ฟุตบอล ซึ่งการที่เชลซีแยกทางกับมารีนากรานอฟสกายาแล้วก็ปีเตอร์เช็คเนี่ย จริงๆตอนแรกก็ไม่ได้ถึงขั้นทำให้ โทมัสทูเคิลหัวร้อนนะครับแต่ยังไงก็ตามเขาก็ชอบทำงานแบบตัวเองโฟกัสแค่ในสนามและมีคนดูแลนอกสนามให้มากกว่าอยู่ดีซึ่งในมุมของโทมัสทูเคิลเนี่ยอยากให้เช็คกับมารีน่าอยู่ต่อมากกว่านะครับแล้วก็ตอนแรกเหมือนจะดีแต่พอร่วมงานกันไปคุยกันทุกวันเนี่ยปรากฏว่าทูเคิลก็มีมุมที่ไม่ชอบท็อดโบลี่โบลี่ก็มีมุมที่ไม่ค่อยปลื้มทางโทมัสทูเคิลเหมือนกันนะครับ ข้อที่สองนะครับเขาบอกว่าความขัดแย้งเกิดขึ้นครั้งแรกตอนไปทัวร์ปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกา ทูเคิลเนี่ยหงุดหงิดสุดๆครับกับตอนที่แพ้อาร์เซนอลขาดลอยครับศูนย์ต่อสี่ช่วงอุ่นเครื่อง ทูเคิลเหมือนกับไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็เอามาแชร์นะครับเวลาเกิดปัญหาเนี่ยเหมือนเก็บเอาไว้แล้วก็จะแก้ปัญหาทั้งหมดพร้อมกับทีมสตาฟของเขา แต่ฝั่งเจ้าของสโมสรเนี่ยต้องการให้โค้ชมาแชร์มาแลกเปลี่ยนความเห็นกันจะได้รู้ว่าเฮ้ยปัญหามันคืออะไรจะได้ช่วยกันแก้เขาอยากให้ทุกแผนกเนี่ยแชร์อะไรกันตลอดเวลาซึ่งพอเริ่มปรีซีซั่นไม่ดีแล้วสานต่อด้วยผลงานเปิดฤดูกาลก็ไม่ดีอีกเนี่ยมันเลยเป็นน้ำหนักสำคัญที่ทำให้แยกทางกันนะครับเหตุผลข้อที่สามครับเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเมื่อวานเนี่ยตอนที่แมตต์ลอเขียนข่าวเขียนคอลัมน์ครั้งแรกเชิงแสดงความคิดเห็นว่าอาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผล แต่ว่าวันนี้ออกแนวเป็นรายงานแล้วครับมันเหมือนจะไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะ เป็นหนึ่งในเหตุผลเหมือนกันนะครับก็คือท็อดโบลี่อยากได้โรนัลโดแต่ฝั่งโทมัสทูเคิลไม่ได้อยากได้แหล่งข่าวแจ้งกับแมตต์ลอเองว่าทูเคิลเบื่อที่จะต้องมาอธิบายเหตุผลว่าทำไมไม่อยากได้ นะครับเบื่อที่จะต้องมาอธิบายเรื่องนี้นะครับ ข้อที่สี่เขาบอกว่าพักหลังโทมัสทูเคิลเริ่มสูญเสียห้องแต่งตัวไปเยอะพอสมควรนักเตะหลายคนเริ่มไม่ค่อยเชื่อใจรวมถึงบรรยากาศตอนซ้อมก็เริ่มตึงเครียด นักเตะรู้สึกว่าทูเคิลเนี่ยปฏิเสธแบบเขาเรียกว่าไงไม่ใช่ปฏิเสธปฏิบัติแบบไม่ค่อยยุติธรรมทั้งการเลือกสิบเอ็ดตัวจริงลงแข่งแล้วก็บทบาทของนักเตะที่หลายคนเนี่ยโดนจับไปเล่นในตำแหน่งที่ไม่ถนัด ทำให้ทางท็อดโบลี่แล้วก็เบเดกเอ็กบาลีเชื่อว่า มีเหตุผลพอที่จะอธิบายกับนักเตะว่าทำไมถึงต้องปลดโทมัสทูเคิลเพราะว่าต้องการโฟกัสในระยะยาวเหมือนที่เวลาซื้อนักเตะคนไหนก็เซ็นยาวห้าปีหกปีเจ็ดปีต่อสัญญากับใครก็ต่อหกปีต้องการทุกอย่างเป็นระยะยาวทั้งหมดซึ่งในมุมเจ้าของสโมสรเริ่มมองว่าโทมัสทูเคิลอาจไม่ได้เหมาะกับโปรเจกต์นี้ นะครับมันเริ่มปะทุขึ้นเรื่อยๆเช่นคุยเรื่องเสริมทัพกันไม่ลงตัว คุยเรื่องเกี่ยวกับพอร่วมงานกันทุกวันจริงๆไม่ลงตัวบวกกับนักเตะก็ เริ่มไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวโค้ชอันนี้คือเหตุผลใหญ่ๆเลยนะครับแล้วข้อสุดท้ายเกี่ยวกับนักเตะไม่เชื่อใจเนี่ยแมตต์ลอบอกว่าอย่าเพิ่งไปรีบด่วนสรุปด่าฮาคิมซีเยกหรือคริสเตียนพูลิซิกว่าเป็นแกนนำไล่โค้ชนะเพราะจริงๆสองคนเนี้ย จริงๆเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้คนอื่นๆไม่ค่อยพอใจทูเคิลด้วยเพราะอะไร อย่างฮาคิมซีเยกเนี่ยพยายามสุดตัวเลยครับที่จะย้ายทีมให้ได้ช่วงซัมเมอร์แต่กลับได้ลงตัวจริงนัดที่แพ้เซาท์แฮมป์ตันหนึ่งต่อสองเฉยเลยหลายคนก็แปลกใจทูเคิลว่าเอ้านักเตะโฟกัสสมาธิอะไรต่างๆก็ไม่ค่อยดี ทำไมยังเอาลงเล่น หรือจะเป็นนัดที่เจอกับเวสต์แฮมทุกคนก็รู้ว่าคริสเตียนพูลิซิกตอนนี้ฟอร์มไม่ดีเลยแต่กลับให้ลงตัวจริงนัดเจอเวสต์แฮมซะงั้นแล้วก็เล่นไม่ออกจริงๆด้วยรวมไปถึงนัดที่เจอกับดินาโมซาเกร็บก็ลงมาแล้วก็ครึ่งหลังนะเล่นไม่ค่อยดีนักเตะหลายคนก็งงครับว่าเอ้าเล่นไม่ดีมีข่าวจะย้ายแต่ทำไมโทมัสทูเคิลให้ลงเล่นเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่ว่า อ่า นักเตะรู้สึกว่าสิบเอ็ดตัวจริงไม่เหมาะ ไม่ใช่แค่ว่านักเตะรู้สึกว่าตำแหน่งของตัวเองไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัดแต่ยังรวมถึงการที่ลำดับความสำคัญในการเลือกนักเตะลงสนามด้วยที่เหมือนกับทูเคิลก็เริ่มเสียความเชื่อมั่นในห้องแต่งตัวไปนะครับอันนี้คือห้าข้อหลักๆที่จริงๆยาวนะแต่ว่าผมสรุปเอาเฉพาะเนื้อแบบเน้นๆมาฝากเลยที่ว่าคือสาเหตุที่ทำให้โทมัสทูเคิลโดนปลด ทีนี้ครับฟังข่าวเราก็ต้องฟังหลายๆมุมถูกไหมไปฟังในมุมของฟาบริซิโอโรมาโนกันบ้าง ฟาบริซิโอโรมาโนเนี่ยมีการอัดคลิปลงใน YouTube นะครับแล้วจริงๆก็เขียนข่าวลงเว็บไซต์ด้วยเอาใน YouTube ก่อนละกัน โรมาโนบอกว่า โทมัสทูเคิลไม่ได้เตรียมใจมาก่อนนะ ว่าจะโดนปลด แม้ว่าจะเริ่มต้นซีซั่นได้ไม่ดีเท่าไหร่ก็ตาม เขาได้พูดคุยกับท็อดโบลี่ครับในช่วงเช้าเมื่อวานนี้ซึ่งในมุมของโบลี่มองว่า ลงทุนไปมหาศาลในซัมเมอร์นี้แต่ว่าผลลัพธ์กับวิธีการเล่นที่ออกมามันสวนทางกันโดยสิ้นเชิง ซึ่งโรมาโน่ให้เหตุผลหลักไปที่ผลงานส่วนแมตต์ลอให้เหตุผลว่าแนวทางไม่เหมาะสมกันเพราะฉะนั้นก็จะมีความแตกต่างกันอยู่เหมือนกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ส่วนไอ้ที่บอกว่า โบลี่โทรศัพท์ไปปลด ทูเคิลและทูเคิลช็อกพยายามอ้อนวอนไม่ให้ตัวเองโดนปลดเนี่ยอันนั้นมันมาจาก The Mirror อย่าไปเชื่อนะครับเป็นสื่อที่ไม่ค่อยมีความน่าเชื่อถือ The Mirror เนี่ยผมว่าฟังพวก tier ต้นๆดีกว่าซึ่งโรมาโน่กับแมตต์ลอไม่ได้บอกแบบนั้นเลยแต่เหตุผลนั้นแตกต่างกันแมตต์ลอแนวทางไม่เหมาะโรมาโน่มองว่าผลงานไม่ดีนะครับโรมาโน่ยังบอกด้วยว่าการร่วมงานตอนซื้อขายช่วงซัมเมอร์ก็ทำให้เกิดความขัดแย้งจริงๆเช่นกองหลังที่อยากได้มากที่สุดของโทมัสทูเคิลก็คือเดลิก แต่สุดท้ายไม่ได้นะครับหรือจะเป็นดีลของคริสเตียโนโรนัลโดที่ในมุมโบลี่อยากได้แต่ทูเคิลไม่อยากได้ รวมถึงดีลขาออกอย่างฮาคิมซีเยกที่ทูเคิลอยากปล่อยแต่ฝั่งเชลซีดีลกับอาแจ็กซ์ไม่ลงตัวเพราะว่าอยากขายถาวรแต่อาแจ็กซ์อยากยืมตัวมากกว่าซึ่งพอมันขัดแย้งหลายๆดีลหลายๆการตัดสินใจบวกกับฟอร์มการเล่นที่ มันมันออกมาย่ำแย่เนี่ย พอมันออกเป็นแบบนี้นะครับมันเลยทำให้เหมือนกับเป็นฟางเส้นสุดท้าย นะครับเป็นฟางเส้นสุดท้าย นะอันที่จริงโรมาโน่ไปรายงานข่าวต่อที่เว็บไซต์อื่นด้วยเหมือนที่ผมบอกไปแล้วโรมาโน่ยังบอกว่ายังมีดีลอื่นนะครับที่ทำให้เกิดปัญหาอีกเช่นทูเคิลมองว่าอาร์มันโดโบรยายังไม่ยังไม่พร้อมสำหรับชุดใหญ่ก็แบบอยากปล่อยยืมตัวอะไรไปก่อนแต่หลายคนในสโมสรในบอร์ดบริหารไม่เห็นด้วยแล้วก็มีการให้สัญญาโบรยาหกปีเลยนะครับหรือจะเป็นเรื่องที่โบลี่เนี่ย เขาบอกว่าไม่ได้อยากได้แอนโทนีกอร์ดอนนะ ขออภัยครับขออภัยผมพูดผิดโทมัสทูเคิลไม่ได้อยากได้แอนโทนีกอร์ดอนนะแต่เป็นท็อตโบลี่ที่อยากได้เพราะท็อตโบลี่กับทีมงานเนี่ยกางข้อมูลสถิติแล้วดูว่าเฮ้ยเด็กคนนี้มันเทพว่ะมีโอกาสพัฒนาต่อยอดไปไกลได้เท่ากับเจ้าของอย่างโบลี่อยากได้เพราะเชื่อมั่นในสถิติแต่ทูเคิลไม่ได้ต้องการ นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในความขัดแย้งแต่ข้อมูลเรื่องของแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยจะขัดกับทางเดวิดออนสตีนนะครับเดวิดออนสตีนเคยรายงานเอาไว้ว่าดีลของแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยเป็นโทมัสทูเคิลอยากได้ด้วยตัวเองนะครับก็จะเชื่อเจ้าไหนอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลเลยนะครับ ส่วนเทเลกราฟนะครับโดยเจสันเบิร์ดนะครับเจสันเบิร์ดเนี่ยบอกว่าทูเคิลนี่คือแบบโคตรมืออาชีพเลยนะคือตอนโดนปลดเนี่ยแม้เจ้าตัวจะรู้สึกว่ามันเป็นการตัดสินใจที่เร็วเกินไป แต่ทูเคิลเงียบสงบไม่โต้เถียงอะไรจากนั้นเริ่มยอมรับแล้วก็เริ่มเก็บข้าวของบนโต๊ะทันที นะครับซึ่งทูเคิลจะได้รับเงินชดเชย หกจุดเก้า ล้านปอนด์นะครับแล้วก็จะยังไม่รีบคุมทีมไหนตอนนี้ครับอยากจะพักสมองจากวงการฟุตบอลสักพักเพื่อรอการตัดสินใจครั้งต่อไปก็คือคงยังไม่ได้แบบโดนปลดปุ๊บหาทีมใหม่ปั๊บอ่ะอาจจะรอสักพักหนึ่งแมนยูเคยอยากได้เมื่อฤดูกาลก่อนแต่ว่าตอนนี้ได้เทนฮากไปแล้วบาร์ซ่าเคยอยากได้ก่อนตั้งชาบี้ทำให้สถานการณ์ตอนนี้มันไม่ค่อยลงตัวกับทีมอื่นเจสันเบิร์ดจะมีการบอกด้วยนะครับว่าไอ้เรื่องโรนัลโดเนี่ย ของแมตต์ลอรายงานบางๆของโรมาโน่ก็ไม่ได้แบบหนักแน่นมากบอกเป็นหนึ่งในเหตุผลแต่ของเจสันเบิร์ดเนี่ยบอกว่าเรื่องโรนัลโดนี่คือแบบประเด็นใหญ่เลยนะเจสันเบิร์ดบอกว่าทูเคิลมองว่าการที่ท็อตโบลี่ไปคุยกับจอร์จเมนเดสสองรอบเนี่ยเสียเวลา ไปคุยเพื่ออะไรก็ไม่ได้อยากได้ซะหน่อยนะครับรวมถึงทูเคิลเริ่มเบื่อโบลี่ที่ชอบทำอะไรกับชุดใหญ่ตัดสินใจกับชุดใหญ่โดยไม่ปรึกษาเขาก่อนซึ่งท้ายที่สุดคำตอบง่ายๆของการโดนปลดก็คือโบลี่ไม่ใช่เจ้าของในแบบที่ทูเคิลชอบและทูเคิลก็ไม่ใช่โค้ชในแบบที่ท็อตโบลี่ชอบเหมือนกัน นะครับ ทีนี้ครับมาดูภาพบรรยากาศกันหน่อยว่าเมื่อวานนี้ตอนมาซ้อมที่คอปแฮมสีหน้าแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้าง นะครับก็ไคฮาแวร์ตซ์นะครับนี่ขับรถมาที่สนามซ้อมคอปแฮมอันนี้ก็คานี่ชุกวิเมกาครับกองกลางดาวรุ่งที่ซื้อเข้ามาใหม่เวสลีย์โฟฟาน่านะครับรูเบนลอฟตัสชีกนะครับเทรเวอร์ชาโลบา เซซาร์ อัสปิลิกวยตานะครับ ราฮีม สเตอร์ลิงนะครับ ซึ่งคนที่คุมทีมซ้อมเมื่อวานเป็นแอนโทนีแบร์รี่นะครับ อีกหนึ่งสตาฟของเชลซีที่อยู่มาตั้งแต่ยุคของแฟรงค์แลมพาร์ดแล้วนะครับ ไปดูคำอำลาจากนักเตะเชลซีกันหน่อยดีกว่านะครับ ตอนที่ผมสรุปมาให้เนี่ยตอนนี้ประมาณ เก้าโมงครึ่ง นะครับ นักเตะโพสต์กันเป็น สิบ คนแล้วเหมือนกัน แต่เชื่อว่าหลังจากนี้เดี๋ยวจะมีออกมาเพิ่มเติมอีกนะครับ เมสันเมาส์โพสต์ลงใน ไอ จี Story ครับ บอกว่าขอบคุณสำหรับทุกสิ่งนะบอสนะครับเมสันเมาส์บอกแบบนี้นะ รีสเจมโพสต์สั้นๆ thank you นะครับ เป็นภาพที่กอดกับโทมัสทูเคิลหลังจากที่ได้แชมป์ ยู เอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ คาริโดคูลิบาลีถึงแม้จะเพิ่งเริ่มงานกันได้ไม่นาน บอกว่า thank you maestro นะครับ ก็ maestro ตัวนี้มันแปลประมาณว่าอาจารย์ปรมาจารย์ชั้นเซียน อารมณ์ประมาณนี้นะครับ จอร์จินโญ่ครับ บอกว่า thank you for everything นะครับ ก็คือขอบคุณสำหรับทุกสิ่งเลยนะครับ ก็จอร์จินโญ่นี่ก็มาได้ดิบได้ดียุคทูเคิลเหมือนกันนะ เพราะว่าได้ เอ็ม วี พี ยูฟ่าก็ในยุคของโทมัสทูเคิลนะครับ เบนชิเวลนะครับบอกว่าขอบคุณสำหรับ ช่วงเวลาที่มหัศจรรย์เลยนะสำหรับโทมัสทูเคิล นะครับอืมนะ เซซ่าอัสปิลิกวยต้าครับกัปตันทีมของเราก็บอกว่าขอบคุณสำหรับทุกสิ่งกันนะทูเคิลขอให้คุณแบบโชคดีหลังจากนี้นะครับลงเป็นภาพกอดกันของทั้งคู่นะครับแล้วก็แท็กหาเชลซีด้วยนะ อัสปิลิกวยต้าแท็กหาเชลซีด้วยนะเนี่ยราฮีมสเตอร์ลิงครับถึงจะร่วมงานกันได้ไม่นานแต่ก็โพสต์ขอบคุณว่า thank you boss นะครับ เกป้าอาริสบาราก้านะคนแซวว่านี่คือโค้ชคนต่อไป <laughs> แต่จริงๆเขาก็แซวกันขำๆไม่ได้มีอะไรนะครับเกป้าบอกว่า ขอบคุณสำหรับ ทุกช่วงเวลาที่เราได้อยู่ร่วมกันนะทูเคิลนะขอให้แบบโชคดีหลังจากนี้นะครับถึงแม้ว่า ทูเคิลอาจจะให้โอกาสเกป้าน้อยไปนิดนึงแต่ก็อาจจริงๆโมเมนต์ร่วมกันที่ดีก็มีโดยเฉพาะตอนยูฟ่าซูเปอร์คัพพวกนี้ลงมาเซฟจุดโทษพาทีมเป็นแชมป์อะไรพวกนี้นะครับ เอดูอาร์เมนดี้ครับก็บอกว่าขอบคุณสำหรับทุกสิ่ง นะครับ รูเบนลอฟตัชชีกบอกว่า ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกสิ่งกันนะโค้ชนะแล้วก็ขอให้คุณเจอแต่สิ่งดีๆยอดเยี่ยมที่สุดหลังจากนี้นะครับ เทเวอร์ชาโลบาก็บอกว่า thanks coach นะครับก็ขอบคุณนะโค้ชนะครับอันนี้โพสต์รูปภาพตั้งแต่ ต้นฤดูกาลก่อนเลยนะเพราะว่าในภาพยังมีแทมมี่เอบราแฮมอยู่ในภาพนี้เลย นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเกมที่ชาโลบายิงคริสตัลพาเลสหรือเปล่านะครับ ภรรยาของเตียโกซิลวาก็มาโพสต์ครับเบลซิลวาก็บอกว่าขอบคุณมากๆทูเคิลสำหรับหลายปีที่ได้อยู่ด้วยกันคุณยิ่งใหญ่มากขอให้โชคดีหลังจากนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไร นะครับก็เป็นบรรยากาศที่ก็เศร้าอยู่เหมือนกันไอ้ความรู้สึกของผมทั้งหลายแหล่ผมก็พูดไปในคลิป stream เมื่อวานนี้แล้วนะครับว่าใจหายเหมือนกันเพราะว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คิดนะครับก็ขอบคุณทูเคิลสำหรับทุกสิ่งจริงๆเป็นหนึ่งในโค้ชในดวงใจแน่นอนนะครับ ขอบคุณสำหรับ ยู ซี แอล Super Cup สโมสรโลกแล้วก็การพาทีมผ่านวิกฤตในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ขอบคุณทูเคิลจริงๆนะครับ ทีนี้ครับมาดูเรื่องยุคใหม่ นะครับตัวเต็งที่ใกล้ที่จะได้เป็นกุนซือตอนนี้คือแกรมพอตเตอร์นะครับคนนี้เลยครับ แมตต์ลอนะครับแมตต์ลอรายงานว่าแกรมพอตเตอร์กุนซือของไบรตันเนี่ย ใช้คำว่าเป็นตัวเต็งเลยนะครับ leading the race to replace เลยนะครับก็คือเป็นตัวเต็งที่จะรับงานต่อเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ใช้คำว่า set to succeed Thomas Tuchel เลยก็คือเตรียมเลยนะครับพลาดขนาดนี้เรียกว่าไกลมากๆแมตต์ลอบอกว่าแกรมพอตเตอร์เตรียมรับงานเป็นกุนซือคนใหม่ของเชลซีแล้วก็เมื่อวานนี้ท็อดโบลี่กับเบแดกเอ็กบารีเจ้าของร่วมกันเนี่ย ได้ไปเจอกับแกรมพอตเตอร์ช่วงบ่ายตามเวลาอังกฤษหลังจากที่ขออนุญาตทางไบรตันเรียบร้อยนะครับคือไม่ได้เป็นการคุยแบบผิดกฎนะขออนุญาตเรียบร้อยเพราะยินดีจ่ายค่าฉีกสัญญา ซึ่งอันที่จริงเจ้าของเชลซีมีแผนจะคุยกับมาริซิโอโปเชติโน่ด้วยเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้มองไปที่แกรมพอตเตอร์ก่อน เชลซีอยากตั้งโค้ชใหม่โดยเร็วที่สุดครับเพื่อให้พร้อมสำหรับเกมวันเสาร์เจอฟูลแลมเลยซึ่งเบ็ดเสร็จแล้วคาดว่าค่าปลด กับค่าตั้งคนใหม่เนี่ยเกินยี่สิบล้านปอนด์นะครับเพราะว่าค่าฉีกสัญญาของพอตเตอร์เนี่ยตอนแรกมองว่าสิบล้านแต่แมตต์ลอมาเปลี่ยนทีหลังบอกว่าประมาณสิบห้าล้านปอนด์เลยนะ ส่วนค่าชดเชยของทูเคิลเนี่ยประมาณเจ็ดล้านปอนด์นะครับรวมแล้วยี่สิบกว่าๆซึ่งในมุมของท็อดโบลี่มองว่าแกรมพอตเตอร์ดูจะเหมาะกับแผนระยะยาวของเขาเชื่อว่าจะสร้างปรัชญาและก็แนวทางให้กับสโมสรได้ปัจจุบันไบรตันผลงานดีมากนะครับรั้งอันดับสี่ของพรีเมียร์ลีกแล้วก็ปั้นนักเตะเก่งๆขายออกไปหลายคนอย่างซัมเมอร์นี้ก็มีมาร์คคูคูเรยาอีฟบิซูมานะครับอย่างปีก่อนก็มีเบนไวท์ ด้านฟาบริซิโอโรมาโน่ครับบอกว่าการเจรจาระหว่างเชลซีกับแกรมพอตเตอร์เป็นไปในเชิงบวกด้วยเชื่อว่า พอตเตอร์จะได้รับการแต่งตั้งเป็นกุนซือคนใหม่ของเชลซีขณะที่คนใกล้ชิดกับมาริซิโอโปเชติโน่เนี่ยก็เหมือนเริ่มรู้ตัวแล้วนะครับว่าตัวเอง ก็สนใจเชลซีนะแต่ไม่น่าจะได้รับงานนี้น่าจะเป็นแกรมพอตเตอร์มากกว่าเพราะว่านี่คือเป้าหมายแรกของเชลซีในตอนนี้เลยนะครับดูแล้วโอกาสเป็นแกรมพอตเตอร์กุนซือคนใหม่สูงมากทีเดียวนะครับสูงมากทีเดียวคิดว่าเร็วสุดก็น่าจะวันนี้นะครับช้าสุดก็คงพรุ่งนี้แต่ว่ายังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นแกรมพอตเตอร์นะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งมองข้ามตัวเลือกคนอื่นๆเพราะว่าอย่างเมื่อวานเนี่ยแมตต์ลอบอกว่าตัวเลือกอื่นๆที่สนใจก็มีโปเชติโน่สนใจโรเจอร์ชมิดนะครับของเบนฟิก้าแล้วก็มีสนใจซีนาดีนซีดานด้วยนะครับแต่ว่า คนที่สนใจซีดานเนี่ยอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าซีดานเขาเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับบอกว่าเงื่อนไขต่างๆเนี่ยมันทำให้การย้ายไปอังกฤษของผมมันมีความยาก ผมเคยโดนถามว่าต้องการไปแมนเชสเตอร์ไหมซึ่งผมก็เข้าใจภาษาอังกฤษนะแต่ไม่เชี่ยวชาญ ผมรู้ว่ามีโค้ชหลายคนที่พร้อมจะปรับตัวยินดีไปคุมทีมต่างแดนแม้จะไม่ทราบภาษานั้นแบบถ่องแท้ก็ตาม แต่แนวทางของผมไม่ใช่แบบนั้นสำหรับผมเรื่องภาษาคือเรื่องสำคัญนะครับซีดานดูแล้วโอกาสค่อนข้างยาก บวกกับการที่เคยมีรายงานจากสื่อสเปนบอกเลยครับว่าภรรยาของซีดานไม่ได้อยากให้มาอังกฤษนะครับเหมือนซีดานเขาแบบถ้าเขาจะคุมทีมไหนก็อยากคุมทีมที่มีสายสัมพันธ์กับทีมนั้น อย่างเช่นมาดริดเขาก็เป็นตำนานมาดริดแล้วก็เคยมีข่าวกับเปแอสเชแต่ก็ไม่คุมถูกไหมครับเขาบอกว่าตอนนี้ถ้าจะมีสอง option ของซีดานนะจากสื่อสเปนนะก็คือ หนึ่ง รอคุมฝรั่งเศสต่อจากดิดิเย่เดชอง สอง รอยูเวนตุสว่างงานนะครับตอนนี้เป็นแม็กซ์อาเลกรีอยู่ซึ่งซีดานก็เคยเป็นอดีตนักเตะของยูเวนตุสมาก่อนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นซีดานจะค่อนข้างยากนิดนึงดูแล้วน่าจะออกไปที่แกรมพอตเตอร์มากกว่า แล้วทีนี้ครับถ้าเชลซีจะเอาแกรมพอตเตอร์เนี่ยเขาจะเอาสตาฟของเขามาด้วย นะครับจะเอาสตาฟของเขามาด้วย เป็นรายงานจากเทเลกราฟเขาบอกว่าพอตเตอร์จะเอาสตาฟของเขาที่ไบรตันมาสู่เชลซีสามคนนะครับสามคนเนี่ยได้แก่คลายมาคาเล่นะครับหนึ่งนะสองบิลลี่รีดแล้วก็สามบิยอนแฮมเบิร์กนะครับซึ่งทั้งสามคนเนี่ยเคยร่วมงานกับพอตเตอร์มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด สมัยคุมทีมออสเตอร์ซุนนะฮะเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบแปด ส่วนสตาฟของโทมัสทูเคิลนะครับโดยเฉพาะ ผู้ช่วยสองคนก็คืออาร์โนมิเชลส์กับซอสเลิฟเนี่ยก็ออกจากทีมพร้อมทูเคิลไปเป็นที่เรียบร้อยไอ้ค่าปลดทูเคิลประมาณเกือบเกือบเจ็ดล้านปอนด์เนี่ยอันนี้ไม่รวมทีมสตาฟนะเพราะว่าคุณไปยกเลิกสัญญากับสตาฟก็ต้องเสียค่าฉีกสัญญาเช่นกันนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะประกาศอย่างเป็นทางการวันไหนสำหรับแกรมพอตเตอร์นะครับก็ขอให้ทิศทางของเชลซีหลังจากนี้ดีที่สุดแล้วกันนะครับก็ เคารพทุกการตัดสินใจแล้วก็เคารพในตัวบอสเก่าอย่างโทมัสทูเคิลด้วยหลังจากนี้ก็เตรียมต้อนรับสู่ยุคใหม่ส่วนถ้าเกิดแต่งตั้งจริงๆสไตล์การเล่นของแกรมพอตเตอร์เป็นยังไงแท็กติกของเขาแบบละเอียดเป็นแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวถ้าแต่งตั้งเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะแปลของต่างประเทศมาฝากเพราะว่าเมื่อวานผมก็ไปศึกษามาพอสมควรนะครับก็เขาเรียกว่าไงก็รักโทมัสทูเคิลแต่ก็ต้องพยายาม move on ไปดูดีว่าเฮ้ยแนวทางของคนใหม่เป็นยังไงซึ่งเบื้องต้นเนี่ย formation การเล่นไม่ต่างกับทูเคิลนะหลังสามเหมือนกันแล้วก็ build up ด้วยฐานห้าเหมือนโทมัสทูเคิลด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอชมกันถ้าแต่งตั้งอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่นะครับก่อนจากไปนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมอีกครั้งครับทั้งยาแก้ไอตาขันตีแล้วก็สมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองนะครับ Singha world of Football สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่องปีเตอร์โบ๊ทแล้วก็ของสโมสรเชลซีคอล่าแอคนะครับวิตามินลดสิวสูตรแพทย์มาจากช่องปีเตอร์โบ๊ทมีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้แล้วก็ Suzuki Swift Power Your Up การันตียอดขายกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คันแล้วนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับ บ๊ายบาย